ทำอะไรครับพี่
ถอดมิเตอร์ครับ
มิเตอร์ครับ
ครับ
อืม โอ้เพิ่งเห็นพี่มาเดินนะเนี่ยผมไม่เคยเห็นพี่เลยนะครับพี่ผอเขตปะครับ ผมอยู่มาสามสิบปีเนี่ยเพิ่งเคยเห็นพี่มาเดินนะครับ
แล้วเป็นบุญไหม
ฮะไม่เป็นบุญหรอกครับพี่ พี่มาเดินเนี่ยพี่เป็นบุญตีนที่พี่ได้มาเดินที่นี่นะ
หรือเออปากดีถ่ายรูปร้านไหน
ผมถ่ายอยู่แล้วครับพี่
น้องเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปกับน้องหน่อย
ไม่ต้องถ่ายหรอกครับพี่ผมพี่ถ่ายรูปผมเยอะแล้ว
ปากดีหรือว่าเราจะไปเยี่ยม
นี่ครับพี่ มีคลิปอยู่พี่ อ่า ผมไม่เคยเห็นผอเขตเลยนะครับ
น้องชื่ออะไร
ครับพี่
ชื่ออะไร
ก็พี่รู้จักผมอยู่แล้ว
ชื่ออะไร
ไม่พี่ไม่ต้องถามหรอกครับ
ผมชื่อวสันต์บุญบุญไวพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อวสันต์นะครับพี่ ผมอะครับผมชื่อโน้ตครับพี่
เออ ชื่อโน้ตนะชื่อจริงชื่ออะไร
ครับ ชื่อจริงพี่ไม่ต้องรู้หรอกครับ
ดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
อ้าวพี่ขู่ผมครับพี่
ไม่ดูผมขอดูคุณให้ผมคุณให้ผมดูเปล่า
ผมจะเดิน ผมไม่ให้ดูครับผม
ไม่ดูแล้วโอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็เจอกันไอ้น้องไอ้น้องโน้ต
ครับ ครับผม
อย่าปากดี
โง่
เจอกันมึงเจอกูแน่
พูดอะไรก็ไม่ได้เนี่ยประชาชน
ได้พูดแต่เกินไป
ตายแล้ว อะไรนะพี่
เกินไปเดี๋ยวก็โดยปรับทัศนคติจะรู้สึก
เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะพี่
ก็ดูให้ดูว่าผมทำได้เปล่า ผมไม่เคยพูดกับใครอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ ผมพูดพี่ไม่ดีตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้แหละเดี๋ยวเจอกันที่นู่นแล้วกันผมไม่อยากคุยกับคุณละ
อ้าว
อย่าเก่งให้มาก
ยังไงเนี่ย
อย่าเก่งไอ้โน้ตอย่าเก่งขอร้อง
งงเลย อยากรู้จัง
ก็อยากรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมเอาทหารมาปรับทัศนคติ
สุดยอด
การมา